สวัสดีครับสำหรับชาว Digital Compact นะครับผมก็อันนี้คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่า ข้ามไปได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ากลุ่มมาหรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นกล้องดิจิตอลนะครับผม มือใหม่เรื่องการหลอกขายของในกลุ่มนะครับ มันจะมีมิจฉาชีพเยอะนะครับทุกวันนี้ก็ ผมจะมี 3 ข้อสังเกตใหญ่ๆนะครับ ช่วยได้นะครับผม ข้อแรกก็คือ มิจฉาชีพจะทักไปเองนะครับ ก็คือ ไม่เคยมาโพสต์ขายหน้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ ทักไปเองทาง inbox นะครับ ก็คือสลับเขาจะทักหาแต่คนใหม่ๆครับ คนเก่าเขาจะไม่ทักแล้วก็ใช้รูปที่เขา ก๊อปปี้มาจากในกลุ่มนั่นแหละครับ หรือกลุ่มอื่นหรืออะไรก็ตามแต่ เขาจะทำเร็วมากก็คือใครลงขายอะไรใหม่ๆเขาก็แล้วก็ inbox ไปหาคนนั้นคนนี้นะครับก็จะเลือกแต่ สมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเด็กนะครับ ทักไปเองไม่เคยโพสต์หน้า wall นะครับ อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ อย่าคุยนะครับ ข้อ2 Facebook ปลอมนะครับ ที่เอาไปใช้ก็คือเป็นส่วนใหญ่จะเป็น Facebook ปลอมนะครับ แล้วก็ชื่อก็ซ้ำๆวนๆนะครับ แล้วก็ เอาชื่อน่ะมา search ดูในช่องค้นหาของกลุ่มได้ครับ จะเจอสมาชิกมาแจ้งเตือนไว้เยอะมากนะครับ วิธีดูก็คือ URL มันปลอมไม่ได้นะครับ URL จะประหลาดมากครับ แล้วก็ ชื่ออาจจะตั้งขึ้นมาปลอม แล้วก็ใช้โปรไฟล์คนอื่นเอามาซ้ำกับชื่ออื่นๆ อันนี้เอาชื่อมา search ดูได้ครับ ชื่อมันจะวนเวียนอยู่ไม่กี่คนนะครับ ที่เห็นเยอะๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นชื่อใหม่จะเป็นโปรไฟล์โบเบนะครับ แอคหลุมนะครับ ก็คือตั้งขึ้นมาใหม่ แล้วก็ ไม่มีประวัติไม่มีเปิดสาธารณะอะไรเลยนะครับ ก็คือคนทั่วไปก็ จะต้องเปิดสาธารณะบ้างนะครับ ก็คือถ้าจะขายของนะครับ ถ้า search ส่องก่อนครับ <laughs> อย่าเพิ่งตัดสินใจโอนนะครับ แค่ทักมาคุยแล้วใช้ Facebook ปลอมแล้วโอนเลยเงี้ยอันนี้ไม่ได้ครับ ต่อให้เป็นชื่อพ่อค้าในกลุ่มก็ต้องส่องครับ ส่วนใหญ่มีหลายคนที่ยังถูกปลอมอยู่นะครับ ปลอมเป็นพ่อค้าในกลุ่มนี่แหละ แล้วก็ ไปเสนอขายทาง inbox นะครับ หลักการเขาก็คือจะทำเร็วๆนะครับ ก็คือไปขายเร็วๆสองข้อข้อ3เอาชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งรีบโอนนะครับ เอาชื่อบัญชีทั้งหลายแหละไป search ในเว็บนะมันจะมีเว็บหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ต้องรู้เลยนะครับ Blacklist Seller นะครับ มันมีเว็บ Blacklist Seller อยู่นะครับ เป็นที่รวบรวม คนที่ติด Blacklist ทั้งหลายแหละที่คนที่โดนหลอกในออนไลน์นะครับ เอาชื่อเนี่ย ไปแปะไว้ในเว็บ Blacklist นะครับ เพื่อจะให้คนอื่นเข้ามาดูได้ว่าเออคนนี้ชื่อนี้ชื่อบัญชีนี้นะครับ ชื่อนามสกุลชื่อบัญชีเลขบัญชีด้วย มีประวัตินะครับ เป็น Blacklist นะครับ ก็คือหลอกลวงนะครับ คนที่ เป็นคดีความมีแจ้งความก็จะ มีชื่ออยู่ในเว็บนี้นะครับก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงอยากให้ทำเป็นปกติเลยนะครับก็คือเอาแคปหน้าจอชื่อ Facebook นั่นน่ะมาถามคนในกลุ่มครับเอามาโพสต์หน้ากลุ่มเลยครับว่าขอเช็คเครดิตนะครับ ต่อให้เป็นคนขายหน้าใหม่หน้าเก่าเช็คได้ครับเป็นพ่อค้าไม่ว่านะครับก็คือเป็นเรื่องปกติผมอยากให้ทำให้เป็นเรื่องปกติก็ได้ครับก็คือ เป็นเรื่องปกติให้ได้ก็คือ เอาชื่อแคปชื่อมาขอเช็คเครดิตกับเพื่อนสมาชิกเพราะว่า เพื่อนสมาชิกจะต้องเคยผ่านตาต่อให้เป็นรูปที่เอาไปหลอกลวงทาง inbox ก็คืออาจจะเป็นรูปของเขาเองนะครับเขาก็จะจำรูปของเขาได้นะครับแล้วก็ มาถามว่าคนนี้โพสต์ขาย แล้วก็ชื่อนี้ชื่อนี้จะต้องเคยเห็นนะครับแล้วก็สมาชิกเก่าๆที่เป็นพ่อค้าจะอยู่ในนี้ประจำนะครับก็มีโอกาสที่จะเห็นชื่อหรือดูเฟซปลอมออกนะครับก็ตักเตือนกันได้นะครับก็3ข้อนี้นะครับช่วยได้นะครับสำหรับการ ป้องกันหลอกขายในกลุ่มนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผมอันนี้ขาย location นิดหน่อยครับผม